เทศบาลตำบลบางกระทุ่ม เมืองสิ่งแวดล้อมน่าอยู่ นำสู่ชุมชนสุขภาพดีมีความปลอดภัย ภายใต้หลักธรรมาภิบาล โดยการบริหารงานโดย นายบุญสวน มณีท่าโพ ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีตำบลบางกระทุ่ม ตั้งแต่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน รวม สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ผลงานการบริหารงานตามนโยบาย เก้า วาระสำคัญ ของเทศบาลตำบลบางกระทุ่ม ซึ่งบริหารงานโดย นายบุญสวน มณีท่าโพ นายกเทศมนตรีตำบลบางกระทุ่ม ผลงานการบริหารงานตามนโยบาย เก้า ประการสำคัญ คือ หนึ่ง ดูแลประชาชนด้านสุขภาพ และความเดือดร้อนของประชาชนผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และเด็กนักเรียน สอง การบริหารจัดการขยะในชุมชน และนโยบายบางกระทุ่มเมืองสะอาด บางกระทุ่มสวยด้วยมือเรา ร่วมพัฒนาทุกวันพุธ จัดให้มีการจัดทำถังขยะเปียกภายในชุมชน และการคัดแยกขยะ ตามโครงการรับบริจาคขยะรีไซเคิล ขยะมีบุญ และธนาคารขยะร่วมบุญ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลตำบลบางกระทุ่ม ได้รับรางวัลหน่วยงานที่เป็นต้นแบบในการใช้ประโยชน์จากขยะมูลฝอย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับรางวัลจากผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก สาม ถนนปลอดภัย ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน มีการอบรมให้ความรู้ด้านจราจร ตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์ และการประชาสัมพันธ์ รณรงค์การขับขี่ปลอดภัย
ชนนะเทศบาลบางกระทุ่มมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะคะออกจากบ้านก็สวมหมวกนิรภัยด้วยนะคะสวมหมวกนิรภัยด้วยเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
สี่ แก้ไขปัญหายาเสพติด ทั้งภายในหน่วยงานและภายนอก โดยจัดให้มีกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในเด็กและเยาวชน ห้า คุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐ ไอ ที เอ เทศบาลตำบลบางกระทุ่มได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐ อยู่ในระดับดีเยี่ยม สอง ปีซ้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยห หกสิบหก โดยได้จัดนวัตกรรม No Gift Policy รณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิเสธการรับของขวัญของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ หก สร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ได้จัดให้มีการลงข่าวประชาสัมพันธ์ทางช่องทางต่างๆ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ เว็บไซต์ และผ่านทางระบบเสียงตามสาย และรถวิ่งประชาสัมพันธ์ และการบริการ One Stop Service รวมทั้ง e-Service เจ็ด การพัฒนาด้านการศึกษาของเด็กปฐมวัย จัดให้มีการเรียนการสอนแบบทันสมัย เน้นให้เด็กเรียนรู้และพัฒนาการแบบสมวัย ทั้งในห้องชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน เน้นภาษาอังกฤษเพิ่มเติมจากการเรียนการสอนแบบเดิม
สวัสดีครับ เฮ้
แปด พัฒนาด้านเศรษฐกิจและการคมนาคม ได้ดำเนินการจัดทำโครงการปรับปรุงตลาดสดเทศบาลตำบลบางกระทุ่ม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ หมุนเวียนของท้องถิ่น โดยการออกแบบสอดคล้องตามหลักกฎหมาย ข้อระเบียบปฏิบัติ ได้ซึ่งตลาดสดน่าซื้อ ผ่านกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้างที่โปร่งใส จัดทำโครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ ณ บริเวณที่ว่าการอำเภอบางกระทุ่มหลังเก่า เป็นสวนสุขภาพเมืองกล้วยตาก เป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นจุดพักผ่อนและออกกำลังกายของประชาชน รวมทั้งเป็นจุดในการจัดกิจกรรมต่างๆ เก้า พัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ดำเนินการขยายถนนและปรับปรุงซ่อมแซมถนนให้มีความสะดวกและปลอดภัยในการสัญจรของประชาชน รวมทั้งระบบไฟฟ้าสาธารณะมีความควบคุมภายในชุมชน แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังภายในชุมชน พัฒนาคลองห้วยแก้ว ไร้ผักตบชวาในโครงการคลองสวยน้ำใส พัฒนาพื้นที่รกร้างริมทางรถไฟให้เป็นสระบัวมีความสวยงามและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ปรับภูมิทัศน์ให้กับเทศบาลบางกระทุ่มนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับในบางกระทุ่มนะครับช่วยติดตามนะครับผลงานของเทศบาลบางกระทุ่มนะครับขอขอบคุณในคำติชมนะครับข้อเสนอแนะดีๆนะครับผมนะครับ <coughs> ขอบคุณนะครับแล้วก็จะพัฒนานะครับเทศบาลบางกระทุ่มซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมให้สวยงามนะครับสมกับว่าบางกระทุ่มเมืองสะอาดบางกระทุ่มสวยด้วยมือเรากราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกท่านครับขอบคุณครับ